สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 2 วันนี้เราจะมาแนะนำส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งให้กลับไปดูที่ EP 1 ก่อนนะคะ มาค่ะ EP นี้เรามาเริ่มกันที่แถบเมนูกันก่อนดีกว่าค่ะ ตรงที่เป็นรูปโลกคือการเปลี่ยนภาษาค่ะ เช่น ถ้าเราเลือกเป็นภาษาไทย โค้ดก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย แต่เราแนะนำให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าค่ะ เพราะเป็นภาษาสากล ต่อมาไฟล์ New คือการเริ่มต้นสร้างใหม่ Load from your computer คือโหลดมาจากที่เราบันทึกไว้ Save to your computer คือการบันทึกงาน ต่อมา Edit Turn off Turbo Mode เวลาเราสร้างโปรแกรมเยอะๆ แล้วเราอยากให้โปรแกรมทำงานอย่างรวดเร็ว เราต้องใช้ตัวนี้ ต่อมา Tutorial คือสิ่งที่เขาสอนแล้วเราสามารถทำตามได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 3 ส่วนก่อนนะคะ ส่วนที่ 1 เรียกว่าโค้ดและพื้นที่เขียนโค้ด ส่วนที่ 2 เรียกว่าเวที เวทีคือเอาไว้แสดงผลลัพธ์ที่เขียนโค้ดไว้ ส่วนสุดท้ายคือพื้นที่เป็นตัวละครและพื้นหลังที่เราจะแสดงบนเวทีนะคะ ทีนี้เราจะเรียนรู้ส่วนที่ 1 เรื่องโค้ดก่อนนะคะ ตัวแรกคือ motion แปลเป็นภาษาไทยคือการเคลื่อนไหวใช้ควบคุมเคลื่อนไหวไปทางซ้าย ขวา บนล่าง หรือหมุนตัวละครไปในทิศทางต่างๆ ส่วนที่ 2 คือส่วนของ look ใช้กำหนดลักษณะของตัวละคร เช่น บอกให้พูด เปลี่ยนสี เปลี่ยนขนาด เป็นต้น ส่วนที่ 3 คือใช้ตัวกำหนดเสียง เช่น เสียงหมา เสียงแมว เสียงม้า ส่วนที่ 4 คือการอีเวนต์ใช้กำหนดเหตุการณ์ต่างๆ เช่น เมื่อคลิกตัวละครหรือกดปุ่มใดๆ ก็จะทำงานต่างๆ ส่วนที่ 5 คือ Control คือการควบคุมการทำงาน เช่น ให้เดิน การทำซ้ำ ให้ทำตลอดไป เป็นต้น ส่วนที่ 6 ก็คือ Sensing ใช้สำหรับการรับรู้ เช่น เมื่อเจอสีดำให้หยุด ส่วนที่ 7 ก็คือ Operator เป็นเครื่องหมายในการหาผลลัพธ์ เช่น ดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ตรรกะ เป็นต้น ส่วนที่ 8 ก็คือ Variable ใช้กำหนดตัวแปรค่ะ ส่วนที่ 9 คือ My Block ใช้สร้างบล็อกคำสั่งที่เราต้องการสร้างขึ้นมาค่ะ ทีนี้มีคำสั่งเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องใช้เพิ่มเวลาที่เราจะนอกเหนือคำสั่งพวกนี้ เรียกว่าคำสั่งเพิ่มเติม คือเราต้องคลิกตรง Add Extension เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ จะมีบล็อกคำสั่งส่วนเสริมขึ้นอีกเยอะเลย ในส่วนแรกนะคะ Play Music เราคลิกไปหนึ่งครั้งจะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมา ความหมายของ Music คือเล่นเพลง หรือว่าสร้างเครื่องดนตรีชนิดต่างๆค่ะ ส่วนที่ 2 คือ Pen หรือปากกา เอาไว้วาดเส้นต่างๆ หรือวัตถุต่างๆ บนเวทีได้ ส่วนที่ 3 คือ Video Sensing การกำหนดเสียงพูดต่างๆ ในโปรแกรมค่ะ ส่วนที่ 4 Text to Speech เปลี่ยนจากข้อความเป็นคำพูดค่ะ ส่วนที่ 5 Translate แปลภาษาค่ะ ส่วนอีก 6 ตัวที่เหลือนะคะ คืออุปกรณ์เสริมค่ะ เรามากันที่ส่วนของเวทีกันดีกว่าค่ะ ส่วนของเวทีนะคะ คือการย่อส่วนของเวทีให้เล็กลง เพื่อมีพื้นที่เขียนโค้ดเพิ่มขึ้น และขยายให้กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาธงเขียวหรือปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ หมายถึงคลิกให้โปรแกรมทำงาน คล้ายกด play หรือ stop ค่ะ ส่วนของตรงนี้นะคะ คือส่วนของตัวละครและพื้นหลังเป็นการกำหนดตัวละครว่าทำอะไรได้บ้างค่ะ ชื่อตรงนี้นะคะคือชื่อของตัวละครค่ะ เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าเราจะให้ตัวละครของเราชื่ออะไรค่ะ ส่วนตรงนี้คือตำแหน่งของแม่ค่ะ แกน x คือแนวนอนค่ะ แกน y คือแนวตั้ง ส่วนตรงรูปตานะคะ ก็คือว่าเราจะโชว์แมวหรือไม่โชว์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเพิ่มขนาดของตัวละครค่ะ เราอยากให้ตัวละครเราใหญ่หรือเล็กเท่าไหนเราก็ใส่ไปได้เลยค่ะ อันนี้คือทิศทางนะคะ ส่วนของตรงนี้นะคะคือ Choose a Sprite คือเพิ่มตัวละครค่ะ ถัดมานะคะ Choose a background ค่ะ ก็คือพื้นหลังนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราอยากได้พื้นหลังแบบไหนค่ะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch ต่อไปจะเป็นเรียนรู้การเริ่มต้นเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ ก็ติดตามได้ที่ EP ถัดไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ